เวลา ที่เรา ภาวนาเนี่ยนะ พยายามให้มันเป็นธรรมชาติ นะระวังใจ ใช้หลักง่ายๆหลักสัมมาวายามะนะ จิตเป็นกุศลหรืออกุศล ขณะที่เรา ทำอะไรอยู่ก็ตามนะฮะ จิตเป็นกุศลหรืออกุศล นะ ไม่เกี่ยวว่าจะนั่งนานหรือนั่งน้อย นะ หรือเดินจงกรม หรือไม่เดินจงกรมอะไรก็แล้วแต่ นะให้มันเป็นเรื่องเดียวกัน ทีนี้คำว่าจิตเป็นกุศลหรืออกุศล ก็ไม่ได้แปลว่าถ้านั่งแล้วรู้สึกจิตเป็นอกุศลก็เลิกนั่งไม่ใช่งั้น นะ หรือเวลาเดินจงกรมแล้วจิตเป็นอกุศลก็เลิกเดินไม่ใช่ นะเพียงแค่ว่า นะเมื่อจิตเป็นอกุศลก็ นะพยายามละมันแต่นี้ละอย่าไปละที่ตัวอกุศลละที่ตัวต้นเหตุ นะอย่างเช่นความคิด นะความปรุงแต่งทั้งหลายที่มันเกิดขึ้น นะเป็นเหตุให้เกิดอกุศลก็มีหรือตัวอกุศลนั่นแหละเป็นเหตุให้เกิดความคิดก็มีนะ นะรักษาใจเป็นกุศลอยู่เสมอนะ นะจิตที่เป็นกุศลโดยเฉพาะจิตที่ประกอบด้วยปัญญาด้วยนะ นะ แม้จะเป็นปัญญาในระดับ ต้นๆนะเช่นโยนิโสมนสิการอย่างเงี้ย นะ หรือ ภาษาชาวบ้านก็คือคิดเอา นะภาคอยู่ในหัวนี่แหละแต่ว่าเห็นเป็น เหมือนเครื่องเตือนตัวเองว่าขณะนี้จิตเป็นกุศลหรืออกุศล นะ ถ้าจิตเป็นกุศล นะการภาวนาต้องจะเดินหน้าได้นะ นะ มันมันเริ่มมาจากตัว มหากุศลนะบุญธรรมดาที่เราทำอยู่นะให้ทานรักษาศีลอะไรก็แล้วแต่ นะ มันทุกครั้งที่ ทำอะไรก็แล้วแต่นะรักษาใจให้เป็นมหากุศลนะมันถึงจะไปสู่ นะตัว กุศลที่มันมีระดับสูงกว่านั้นนะเป็นมหคตกุศลเนี่ยนะ นะหรือตัวฌานตัวสมาธิอะไรก็แล้วแต่ นะ ทีนี้กุศลและอกุศลมันต่างตรงไหนต่างตรงที่ว่าถ้ามีสติสัมปชัญญะอยู่นั่นแหละเป็นตัวกุศล นะรู้สึกตัวอยู่รู้สึกตัวอยู่ นี่แน่นอนแล้วว่าในขณะที่เราภาวนานี่แหละมันป่วนอยู่ข้างในนะ กุศลอกุศลมันทำงานสลับกันอยู่ นะกุศลก็รู้ทันอกุศลก็รู้ทันนะ รักษาจิตให้เป็นกุศลก็ไม่ได้แปลว่าต้องยึดเอากุศลนั้นไว้นะ นะเพราะกุศลเองก็ไม่เที่ยงหรือสติสัมปชัญญะเองก็ไม่เที่ยงนะเกิดได้ก็ดับได้ นะ นี่มันจะสลับกันระหว่างกุศลและอกุศล นี่ถ้ามีสติรู้ทันอยู่อกุศล นั้นก็กลายเป็นอารมณ์ของจิต นะเป็นอารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐานนะที่เรียกว่าธรรมานุปัสสนา นะธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นอารมณ์ของ จิตนะเป็นอารมณ์ที่ทำให้จิตเข้าไปรับรู้ได้อย่างหนึ่ง นะทีนี้มันจะต่างกันตรงที่ว่า นะถ้าจิตรู้อยู่เนี่ยอกุศลก็ นะ ที่ถูกรู้เนี่ยก็จะดับไปโดยธรรมชาติของมันหรือแม้แต่ไม่ดับแม้จะไม่ดับแต่ก็ นะจะไม่มีผล ที่เป็นตัววิบากนะตัวผลเนี่ยตามมานะอย่างเช่นจิตเกิดโทสะจิตเกิดราคะอยู่ พอรู้ทันอย่างเงี้ยนะ มันก็จะเป็นเพียงแค่อาการคิดอย่างหนึ่งแค่นั้น อาการปรุงแต่งของจิตอย่างหนึ่งจะไม่มีผลตามมาแต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้ทันก็จะหลงไปจมอยู่กับอารมณ์นั้น นะแล้วปรุงแต่งไปสารพัดนะจิตก็เกิดความเศร้าหมองขึ้นมา โดยธรรมชาติของมันนะไม่ใช่เราเศร้าหมองนะ จิตมันเศร้าหมองขึ้นมาเองโดยธรรมชาตินะอันเป็นผลของอกุศลเหล่านั้นนะ นั้นถ้ารู้สึกว่ามันเคร่งเครียดเกินไป เพลิดเพลินเกินไปอย่างนี้นะสังเกตดู เอาจริงเอาจังเกินเหตุตั้งท่าตั้งทางมากเกินไปนี่แปลว่าจิตเป็นอกุศลละ นะหรือบังคับจิตมากเกินไปนะ ต้องระวัง ถ้าบางคนก็ติดรูปแบบนะ ต้องเดินท่าโน้นต้องนั่งท่านี้ นะแล้วก็ไม่ได้สังเกตดูใจตัวเอง นะ เคร่งเครียดเอาเป็นเอาตายหรือแข่งกับคนอื่นเขา นะกลัวจะน้อยหน้าคนอื่นเขาอย่างเงี้ยนะ มันเลยกลายเป็นการแข่งดีนะจิตเป็นอกุศล นะหรือจิตมีมานะทิฏฐิครอบงำอยู่เงี้ยมันก็จะทำให้การภาวนาเป็นไปอย่างเนิ่นช้า นะแต่ถ้าเกิดว่า รักษาจิตให้เป็นกุศลได้สม่ำเสมอดีอย่างเงี้ยนะ นะก็จะทำให้การภาวนาก้าวหน้าได้เร็วนะซึ่งก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือ นะถ้าไม่ลงไปสงบก็ มีปัญญาเข้าไปพิจารณาอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆนะมันจะเห็นอาการเหล่านี้เองโดยธรรมชาติของมันนะ นะขอแค่เพียง พอสังเกตดูนะ นะการสังเกตนั่นแหละเป็นจุดเบื้องต้นนะจุดเริ่มต้น นะของการภาวนาละนะ สังเกตนั้นมาจากสติสัมปชัญญะ นะ แต่ภาษายุคใหม่เนี่ยก็เรียกอยู่สองอย่างนะคือตัวปรีชาญาณอย่างหนึ่งตัวปัญญาญาณอย่างหนึ่ง นะ ตัวปรีชาญาณคือตัวจินตามยปัญญาเนี่ย ปัญญาที่เกิดจากการคิดเอานะ มันมาคู่กันอยู่อย่างนี้นะคิดเอา คิดว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอะไรก็แล้วแต่คิดเอา นะอันนี้ในเบื้องต้น แต่ว่าถึงจุดหนึ่งนี่ นะมันจะเกิดปัญญาญาณนะปัญญาญาณเกิดในขณะที่จิตมันว่าง นะว่างจากความยึดถือนะ ไม่ใช่ว่างจากอารมณ์นะ จิตมันว่างจากความยึดถือว่ามีเรามีเขาอะไรที่ไหนอยู่เงี้ยนะ มันเกิดปัญญาญาณขึ้นมานะ นั้นถ้าเราเข้าไปสังเกตดูอยู่เงี้ยมันจะทำให้ เราเข้าใจถึงตัวสภาวะของจิตสภาพธรรมทั้งหลายที่กำลังปรากฏอยู่ นะ นั้นมันสังเกตดูเงี้ยบ่อยๆบ่อยๆจะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด นะอย่างพระเนี่ยเอาไปบิณฑบาตก็กลายเป็นการภาวนาได้ด้วยนะนะที่เดินอยู่ เหยียบก้อนกรวดก้อนหินอยู่อะไรก็แล้วแต่ นะมันเข้าไปสังเกตเห็นอยู่เช่นอาการเจ็บ ที่มันเกิดขึ้นนะ อาการเจ็บเท้า นะรู้ถึงอาการของมันนะ รู้ที่อาการของขาที่กำลังยืดกำลังเหยียดอยู่กำลังก้าวเดินอยู่ นะรู้ถึงอาการของเท้าที่กระทบพื้นอยู่อย่างนี้เป็นต้น นะ มันกลายเป็นการเจริญภาวนาไปด้วย ในขณะที่กวาดก็รู้ถึงอาการของร่างกายที่เคลื่อนอยู่อาการของมือที่กำลังเคลื่อนอยู่ อาการของศอกของไหล่ที่มันเคลื่อนไหวอยู่อย่างนี้เป็นต้นนี่ก็เรียกรู้อาการ นะ รับรู้อยู่เงี้ยให้มันเป็นธรรมชาติเลยปล่อยให้เป็นอิสระอย่าไปรู้จุดใดจุดหนึ่ง นะฝึกให้เป็นนิสัยเลย นะพอขยับตัวปุ๊บให้มันรับรู้ทันทีเนี่ย พอก้าวเดินให้รับรู้ทันทีมันกลายเป็นการเดินจงกรมอยู่ตลอดทั้งวี่ทั้งวันนั่นแหละนะ นะ นั่งอยู่เฉยๆก็รู้สึกตัวอยู่รู้ถึงอาการที่มันนั่งอยู่เงี้ยนะ จะเคี้ยวจะกลืนรู้สึกตัวอยู่ เคี้ยวก็รู้กลืนก็รู้นะ ให้มันเนืองๆไปอย่างนี้นะ พูดให้น้อยรู้ให้มาก นะ เคี้ยวไปรู้ไปเคี้ยวไปรู้ไปแต่เคี้ยวไปคุยไปก็ โมหะก็ครอบงำแล้วนะ ไม่มีประโยชน์สาระอะไรนะไม่ต่างจากหมูหมากาไก่ที่กำลังกินอาหารอยู่แค่นั้นเอง นะ หรือชาวบ้านทั่วไป นะที่กินไปเคี้ยวไปเพลิดเพลินสนุกสนานคุยกันไป นะ ไม่มีความหมายอะไรแบบนั้นนะ นะในฐานะที่เราเป็นนักปฏิบัติกันเนี่ยเป็นนักภาวนาหรือตั้งใจที่จะมาภาวนากันเนี่ยให้พยายามอยู่กับตัวเอง นะอยู่กับตัวเองก็ไม่ได้แปลว่าจมอยู่กับตัวเองนะ ให้มันรับรู้อารมณ์ที่มากระทบรอบตัว นะเพราะอะไรเพราะว่าอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา กระทบทางตามั่งทางหูมั่งทางจมูกมั่งทางลิ้นมั่ง ทางกายบ้างอย่างเงี้ยนะ หรือจิตมันปรุงแต่งนึกคิดเรื่องราวอะไรต่างๆขึ้นมาบ้างในขณะนั้นๆนะสังเกตดูเถอะ นะตัวขันธ์ห้าเขาทำงานอยู่อย่างนั้น นะอย่างเช่นขณะที่เคี้ยวอยู่อย่างเงี้ยนะลิ้นก็เท่ากับรส นะ จิตปรุงแต่งเทียบเคียงแล้วอันนี้มันรสอะไร รสชาติแบบนี้เคยกินมาหรือเปล่านึกนะ มันนึกถึงแล้วว่าไอ้นี่เขาเรียกว่าแกงโน่นแกงนี่ นะเทียบเคียงกับความจำ memory เดิมๆอะไรที่เราเคยบันทึกเอาไว้ในสมอง นะมันเอามาเทียบเคียงแล้วที่จริงแล้วมันบันทึกไว้ในใจของเรานี่แหละนะส่วนหนึ่ง นะ แล้วขอให้เกิดความชอบความชังตามมาความสุขความทุกข์ตามมาเนี่ยสังเกตดูนะ อาหารนี้อร่อยชอบอาหารนี้ไม่อร่อยไม่ชอบอย่างเงี้ยนะ นะ เนี่ยมันจะเห็นอยู่ ตลอดโดยเฉพาะถ้าคนที่ภาวนามานานก็จะเห็นอาการของจิตที่เข้าไปรับรู้อาการ เคี้ยวอาการกลืนนั้นแล้วก็ดับไปขณะหนึ่งขณะหนึ่ง นะรู้ขณะหนึ่งแล้วก็ดับไปรู้ขณะหนึ่งแล้วก็ดับไปอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา นะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยต่อให้นั่งเล่นอยู่เฉยๆมันก็ กลายเป็นการเจริญภาวนานะ นั่งทีละแปดชั่วโมงแต่ถ้าไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้เลย นะบังคับให้ตัวเองสงบนิ่งๆอยู่อย่างเดียวเนี่ยก็กลายเป็นการไม่ได้เจริญภาวนาอะไร นะก็แค่กิริยาอาการข้างนอกแค่นั้นเองแต่ข้างในไม่ได้ภาวนาอยู่ นะ มันมันสำรวจตัวเอง นะ พูดให้น้อยภาวนาให้มากนะคลุกคลีให้น้อย อยู่กับตัวเองให้มากเขาอยู่ตัวเองไม่ใช่อยู่แต่ในกุฏินั่งดูโทรศัพท์ทั้งวันนะ นะ ไม่งั้นก็เสียเวลาของชีวิตไปเปล่าๆนะ นะ มันนั่งอยู่รู้เดินอยู่รู้อย่างนี้นะ จะทำอะไรอยู่ก็ให้มันรู้สึกอยู่ นะให้มันเนืองๆไปอย่างนี้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะ ตื่นมาก็ให้รู้สึกตัวก่อนก่อนที่จะไปทำอย่างอื่น ก่อนที่จะหลับก็ให้มันรู้สึกตัวอยู่นะ นอนอยู่รู้หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้นะหลังกระทบพื้นรู้ หมอนกระทบกับศีรษะเนี่ยรู้อย่างนี้นะ ก้นกระทบกับพื้นเสื่อพื้นที่นอนอะไรก็แล้วแต่รู้ให้รับรู้อยู่ นะรู้อาการของกายที่มันหนัก หรืออาการของกายที่มัน เหมือนมีแรงดึงดูดของโลกมันดึงอยู่อย่างนี้นะ นะเวลานั่งเนี่ยก็เหมือนกันเนี่ยสังเกตดูดิ รู้สึกตึงตรงไหน หนักตรงไหนเบาตรงไหนอะไรก็แล้วแต่นะรับรู้อยู่อย่างนี้นะ นะ ดูอาการของหลังที่มันยืดตรงหรือมันงออยู่อย่างเงี้ย นะรู้ตามความเป็นจริงอย่างเงี้ย นะรู้ไปเรื่อยๆจะทำให้เราฉลาดในการ อยู่กับตัวเองมากขึ้นนะ ให้นั่งอยู่ก็คิดอะไรฟุ้งซ่านเรื่อยเปื่อย นะ นั้นไม่ได้ประโยชน์อะไร